Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Toyota Corolla Cross Baby Love Play Pant Premium ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ยาสีฟันซิสเทมา Ultra Care and Protect
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับที่สวนหลังบ้านของผมนะครับขอบอกว่าเกมนี้อาจจะเหนื่อยกันสักนิดนึงแต่ทุกคน active หมดผมเชื่อว่าทำได้นะฮะฟิตมากเลยนะครับจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันมีของมันมีอะไรอุปกรณ์ใหม่ๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยเล่นเพราะเกมนี้มันเกี่ยวข้องกับความว่องไวกับเกมยิงปั๊บรับบอล นะฮะทุกคนจะต้องเข้าไปอยู่ในถุงแบบนี้ใส่เข้าไปกับขานะครับและด้านหน้ามันจะมีชื่อหนังชื่อละครเสร็จเรียบร้อยผมบอกคำใบ้พอผมบอกคำใบ้มาเสร็จเรียบร้อยลูกบอลยิงมันเป็นเรื่องของใครคนนั้นต้องวิ่งไปแล้วรับบอลให้ได้รับได้หนึ่งลูกเอาไปก่อนเลยครับผม2คะแนน เก็บคะแนนกันให้เต็มที่เลยทีเดียวหมวดของพวกคุณคือหนังรักวัยรุ่นทั้งหมด
โอ้โห
เข้าทางคุณเลยหนังรักวัยรุ่นลองใส่เข้าไปดูก่อนครับ สวมใส่เข้าไปนะครับมันจะเหมือนกางเกง
เข้าไปก่อนเหรอ
ต้องเอาขาเข้าไปออกได้ไหมเท้าออกมายังฮะนี่ผมจะไล่เปิดให้นะครับว่าพวกคุณเนี่ยมีภาพยนตร์หรือว่าภาพยนตร์หนังรักวัยรุ่นเรื่องอะไรกันบ้าง คนแรกอันนี้
สีได้อะ
อันนี้เป็นโซนนะฮะ
Friend Zone
เป็นโซน
รู้ไหม ดูไหม
ใบเฟิร์นกับนายดูอยู่
รถอะ
Season Change
Season Change เลือกวัยรุ่นเหมาะกับยุคของตัวเองจริง
ซักซีดหวยขั้นเทพ และสุดท้าย
แม่นาคพระโขนง
เพื่อนสนิทครับเอาแล้ว
ซันนี่
เอาละมาดูความสามารถของทีมนี้กันนะครับหนังรักวัยรุ่นทั้งหมดมาแล้ว เตรียมตัว เริ่ม หนังเรื่องนี้พระเอกเคยพานางเอกไปสืบดูเมียน้อยพ่อ Friend Zone Friend Zone หนังเรื่องนี้ มีวลีดังว่า คนมาทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรัก
อันนี้แหละ
อะไรวะ Friend Zone ปะ
อะไรอ่ะตกใจอ่ะ
หนังเรื่องนี้มีตัวละครที่มีฝาแฝดอยู่ในเรื่อง
ไอ้นี่
<laughs> ถูกต้อง หนังเรื่องนี้เข้าประกวดและได้รางวัลจากเทศกาลหนังโอกินาวามาด้วย
ใครวะ
ซักซีด
ใช่ไหม
ซักซีดห่วยขั้นเทพ
อ้าวไม่ใช่เหรอโทษ
หนังเรื่องนี้พระเอกมีฉายาว่าไข่ย้อย
ไข่ย้อย
ถูกต้อง หนังเรื่องนี้มีวลีดังว่าไม่ชอบกินผักทำไมไม่บอก
นี่มาอันนี้มา
ใช่ไหม
Season Change หนังเรื่องนี้ตอนจบนางเอกขอพระเอกแต่งงาน
Season Change
Friend Zone ถูกต้อง หมดเวลาถอดได้แล้วถอดได้แล้ว เข้าใจนะ
มา
ไม่สนุกเลยน่าจะได้คะแนนเยอะๆใช่ไหม คุณหวังไว้อย่างนั้นเชื่อไหมพอเข้าภาษาหนังวัยรุ่นเท่านั้นอ่ะพวกนี้นะได้ไป3เรื่อง คูณ2เท่ากับ6บวกไป16นะครับนำไปก่อน22-7คะแนน
คิดว่าจะถามว่านักแสดงคือใครอย่างเงี้ย
เราได้7เราได้8เรานำเลย
มาถึงเวลาที่เราจะเล่นให้พวกเขาหัวเราะบ้างแล้ว
เขาพยายามแล้วแต่บางครั้งอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรไงมันยากนะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับอันนี้คือ Dream Team เขาบอกเลยนะครับว่าตอบถูกทุกเรื่องเดี๋ยวคอยดู
ผิด
หมวดของพวกคุณนะครับคือ หนังผีที่เลื่องชื่อมากๆทั้งหมด
ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลย
มีหมดเลย
โอ้ยไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
พี่นาคไงพี่นาค
ไม่ใช่ทางเลยผม
ของคุณนี่เป็นอะไร
ภาพยนตร์ที่
ลัดดาแลนด์ ลัดดาแลนด์
ชัตเตอร์
ชัตเตอร์
เฮ้ยแต่ถ้าแบบ
โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต
อ๋อพี่เต๋อ
อันนี้อะไร
บ
อดี้ศพ19
ไม่มีบอดี้สแลมเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยแต่พี่ดิมน่าจะได้ครับลัดดาแลนด์ได้ไหมไม่รู้แต่รัชดาเขาได้แต่รัชดาเขาได้ นี่ล่าสุดเขาเป็นแรงจูงใจให้เกสโนวาเลยนะบนเส้นทางเที่ยว
ไม่ใช่เส้นทางที่
ไม่ใช่
มาเป็นชุดเลย
มันมาเป็นมุกเซ็ตของมันเลยอ่ะคือจะเอาให้ตายอ่ะจะเอาให้ตายพร้อมนะครับผมเตรียมตัว หนังเรื่องนี้แสดงนำโดยก้องสหรัฐ
ได้
แล้ว
อุ้ยเก่งว่ะ
หนังเรื่องนี้มีภาพจำเป็นผีขี่คอ หนังเรื่องนี้มีเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อว่าคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว ถูก หนังเรื่องนี้มีวลีเด็ดว่าอยากดูกูตายนักใช่ไหม
ไอ้หู
ถูกต้อง หนังเรื่องนี้มีเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้รับบทเป็นผี
ชื่อ
ได้ หนังเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากตำนานเรื่องเล่าของเด็กเชียงใหม่
เชียงใหม่นู่นเลยพี่ดิม
ถูกต้อง หนังเรื่องนี้ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายต่อถึง30ประเทศ ถูกต้อง หนังเรื่องนี้พระเอกฝันร้ายจนต้องไปบำบัดทางจิต
ไม่รู้ตามไปก่อน
บอดี้ไหมเหรอ
บอดี้ศพ19หนังเรื่องนี้หมดเวลา
แต่นี่สองคนนี้เล่นเก่งเลย สุดยอดโหดมาก
เขาได้ไปทั้งหมด7คะแนน7 เรื่องนะครับคูณ2ได้กัน14บวกเก่าอีก7นะครับตามมาติดๆเลยครับ21-22แล้วคุณไมค์คือผู้ชนะในเกมนี้เพราะว่าเขาได้คะแนนมากสุดนะครับสำหรับผู้ชนะในเกมนี้ผมมีสิ่งดีๆมาให้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าว่าเท่านั้นยังไม่พอพิเศษกว่านั้นจะมีคนนำของมาให้คุณไมค์เชิญเลยครับ นี่คุณไมค์รับของได้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เลยค่ะรังนกดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนเนื้อแน่นอร่อยกลมกล่อมรับไปดื่มบำรุงร่างกายหรือจะส่งต่อให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะคะ
ขอบคุณมากครับ รับไปเลยนะครับคุณไมค์ขอบคุณน้องมากนะครับบอกสิ่งดีๆกันต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหน้าเรายังอยู่ที่นี่เรายังไม่ย้ายเข้าบ้านเพราะอากาศดีมากช่วงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมีกล่องของขวัญมาให้ทุกคนเลยทีเดียวครับสนุกมากๆซุปตาคว้ากล่องสักครู่เดียว
ยิงปั๊บรับบอลนะคะบอกเลยว่าพี่ดิมกับพี่ชินนี่สุดยอดมากๆเลยต้องให้เยี่ยมๆกับเขาเลยนะคะเพราะถ้าไม่ได้สองคนนี้ก็แย่เหมือนกันบอกเลยว่าเกมนี้ชนะค่ะ